วิธีใช้เครื่องชาร์จแบตPUMAดูจากแบตเลย แบตเรา สิบสอง โวลต์ หกสิบหก แอมป์ อันดับแรกก็นำสายคีบจากเครื่องชาร์จ สีแดงขั้วบวกจิ้มไป สีดำขั้วลบจิ้มไป เรียบร้อยแล้วต่อไปมาที่เครื่องชาร์จ ของเราแบต สิบสอง โวลต์ ปรับไปที่ สิบสอง โวลต์ หกสิบสอง แอมป์ยังไม่ต้องปรับ เมื่อกี้นี้แบตแล้ว หกสิบหก แอมป์ มาตรฐานอยู่แล้ว แบตกี่แอมป์ก็ช่าง นำสิบไปหาร หกสิบเอ็ด หกสิบหก แอมป์ หาร สิบ ก็จะได้ หก ฉะนั้นแล้วเราปรับอยู่ที่ไม่เกิน หก อยู่ตรงนี้นะครับ เปิดเครื่อง ไม่กระดิกปรับไป ปรับไป นะ ปรับไป ขึ้นมาแล้ว ปรับไปทีนึง เกินกลับมา นะ ต้องไม่เกิน สิบ โอเค